วันพฤหัสบดีที่ 4 กรกฎาคม 2567 เวลา 16 นาฬิกา เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนำโดย นายบรรจงโฆษิตจิรนันท์ นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วย คณะผู้บริหารเทศบาล ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหาร คณะผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู หัวหน้าฝ่าย หัวหน้างาน และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ร่วมพิธีเปิดงานชุมนุมลูกเสือท้องถิ่นแห่งชาติครั้งที่ 6 ซึ่งเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เป็นเจ้าภาพจัดเปิดงานชุมนุมลูกเสือท้องถิ่นแห่งชาติครั้งที่ 6 ระหว่างวันที่ 4 ถึง 7 กรกฎาคม 2567 เพื่อถวายความจงรักภักดี และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และส่งเสริมกิจการลูกเสือท้องถิ่นอย่างต่อเนื่อง สนับสนุนให้ลูกเสือเนตรนารีของสถาบันศึกษา สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้มีโอกาสพัฒนาความรู้ ความสามารถ ฝึกทักษะและประสบการณ์ตามหลักและวิธีการของลูกเสือ โดยมีนายทรงศักดิ์ทองศรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธี และนายทรงพลใจกริ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นผู้กล่าวรายงาน และนายบรรจงโฆษิตจิรนันท์ นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด นำกล่าวคำปฏิญาณตน พร้อมด้วย นายสุรพลเจริญภูมิ อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น นำหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บังคับบัญชาลูกเสือแห่งชาติ ลูกเสือ และเนตรนารีกว่า 2,600 คนทั่วประเทศ เข้าร่วมพิธีครั้งนี้ ณ ค่ายลูกเสือมณฑลทหารบกที่ 27 อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด